อย่างที่พูดไว้นะครับเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเจอแน่ๆคือหอยนั่นเองนะครับหอยทากนะอันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่มาแอบนะนี่เห็นไหมสวัสดีครับ
นี่
FC ทุกคนกลับมากับช่องบ้านสวนพาเพลินเช่นเคยนะครับวันนี้นะกลับมากับบอนสีเล็กๆสวนหน้าบ้านของผมนะครับที่มีการปลูกการเลี้ยงอย่างดีนะครับเลี้ยงยังไงให้ใบใหญ่เลี้ยงยังไงให้ต้นแข็งแรงนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้พาทุกคนมาบำรุงนะครับแต่จะพามาแก้ปัญหา108 พันอย่างที่เคยทำไปแล้วนะแต่ว่า มันก็กลับมาอีกนะครับมันจะคือปัญหาอะไรผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้จะต้องเจอแน่ๆตามมาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับผม อย่างที่พูดไว้นะครับเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเจอแน่ๆคือหอยนั่นเองนะครับหอยทากนะถ้าเป็นแบบนี้ผมแนะนำให้เราซื้อเหยื่อมาวางนะครับตรงที่เขานอนนะครับ เนี่ยหรือแบบนี้เราก็ดึงออกแล้วเราก็ปาทิ้งไปเลยนะ ก็คือครั้งนี้ผมจะให้โอกาสเขานะเพื่อไม่ให้เขากลับมานะสำหรับกระถางนี้นะครับกระถางนี้มีชื่อว่าผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะครับเป็นกระถางที่
ครับผม
เป็นกระถางโปรดอีกกระถางหนึ่งของแอดมินเลยนะแต่ว่าวันนี้เจอสภาวะปัญหาเลยที่พูดไปนะครับก็คือหอยนั่นเองหอยทากนะครับ หอยทากเจดีเนี่ยเต็มเลยนะครับมายุ่มยุ่มยิ้มยิ้มแบบนี้แล้วก็มีเพิ่มมาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเหมือนจะแอบนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่มาแอบนะนี่เห็นไหม มันคือหอยทากอีกชนิดหนึ่งเช่นเคยนะหอยพวกนี้สร้างความเสียหายได้มากนะเพราะอะไรเวลาต้นอ่อนเราเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเนี่ย มันจะกินยอดนะครับกัดใบนะให้เป็นรูแล้วก็ใบจะไม่สวยนะวิธีกำจัดสำหรับวันนี้ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้2อย่างนะครับที่ทุกคนสามารถหาได้แล้วก็ทำได้เองนะบอกเลยว่าเห็นผลนะครับผมพอๆกับสูตรอื่นๆที่ผมทำไว้นะผมทำก็ยังสูตรอื่นที่ทำก็ยังไม่หายขาดนะ มันก็อยู่ได้ประมาณเดือนนึงมันก็กลับมาซึ่งไม่รู้มันมีไข่กันหรือเปล่านะก็เลยแบบวันนี้ก็คือจะลงไม้เด็ดไม้ตายไปเลยนะครับเอาให้แบบอยู่กันไม่ได้เลยนะครับมาเรามาดูกันว่าผมใช้อะไร
ก่อนจะไปกำจัดนะครับผมจะต้องย้ายกระถางออกมาจากตู้อบให้หมดเลยนะครับเพราะว่า พื้นที่มันเบียดเสียดกันนะครับเราก็เลยจะทำวิธีง่ายๆนะครับก็คือ move ออกมาจากตู้อบแล้วเราค่อยเอาไปเก็บนะครับแล้วก็จะทำให้เห็นภาพเลยนะว่าถ้าใช้แบบนี้แล้วมันเห็นผลไหมตามมาดูกันเลยนะครับผม
ย้ายเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือย้ายออกมาหมดแล้วนะ ทุกคนก็คือทุกครั้งนะใครที่เลี้ยงในตู้อบแล้วเจอปัญหาหอยเจดีหอยทากอะไรเนี่ยเยอะแนะนำนะครับให้เอาออกมาจากโรงเรือนแล้วก็มาใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมพูดถึงก็คืออันนี้นะนี่ อันแรกนะครับเป็นเปลือกไข่นะครับเนี่ยเปลือกไข่ป่นนะมีประโยชน์มากๆนะเพราะว่าหอยน่ะเขาจะไม่ชอบเปลือกไข่เวลาเขาเดินใช่ไหม เปลือกไข่จะไปบาดตัวเขานะครับจะไปทำลายลำตัวเขานะแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นเกลือนะครับเกลือเนี่ยวิธีใช้ก็เดี๋ยวจะพาทำนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องไป เอาเปลือกไข่ไปใช้ก่อนนะวิธีใช้ก็ตามมาดูกันว่าสำหรับการใช้งานนะง่ายๆเลยนะครับเราแค่ตักมาโรยแบบนี้เอาให้ทั่วเลยนะครับ
ผมจะใช้ยังไง
ไม่ทั่วไม่ได้นะนี่แบบนี้เลย หอยทากเขาไม่ชอบนะ แถมอีกอย่างนะเปลือกไข่มีสรรพคุณนะครับเป็นประโยชน์มากนะช่วยให้ ลำต้นนะแข็งแรงนะครับมีแร่ธาตุมีแคลเซียมเยอะนะครับผมเนี่ย ผมก็โรยอย่างเงี้ย โรยไว้ที่โคนต้นเยอะๆเลยนะครับนี่ หลังจากโรยเสร็จแล้วนี่ก็คือขั้นตอนแรกนะครับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้ขาวโพลนด้วยเปลือกไข่นะครับผมเปลือกไข่เนี่ยอย่าลืมนะทุกคนใครมีเยอะก็เก็บไว้ไปตากแดดนะถึงบอกเลยแอดมินทำไว้เยอะมากนะครับก็เลยนะครับเนี่ยเวลาเจอปัญหาหลักๆเลยก็ชอบเอามาโรยแบบนี้ก่อนนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งนะที่ผมใช้ประจำนะช่วงหนึ่งนะผมจะใช้เกลือนั่นเองครับไปเราไปผสมเกลือกันแนะนำเพื่อนๆนะครับใช้ประมาณ1ช้อนพูนๆแบบนี้เลยเนี่ย นะเนี่ย ทุกคนช้อนเดียวก็ได้ผลนะ เนี่ย แล้วเราก็ต้องคนนะครับให้เขาเข้ากัน คนให้ละลายไปกับน้ำเลยนะครับ แล้วส่วนวิธีใช้น่ะนะผมจะพามาดูว่าใช้ยังไงนะก็กรอกลงไปเท่านี้เลยก็ใช้งานได้แล้ว นะครับผม เนี่ย ก็นำมาฉีดอย่างเงี้ยนะครับฉีดลงหน้าดินนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังกังวลว่ามันยังจะกลับมานะครับก็ให้เราฉีดทุกวันนะครับผม ฉีดแบบนี้ทุกวันเลยนะ เพราะว่าเราใส่เปลือกไข่แล้วเนี่ยเราก็ฉีดเกลือลงไปนิดๆหน่อยๆพอบอกเลยว่าสูตรเนี้ยหอยทากหอยเจดีหอยอะไรเงี้ยหนีนะครับความเค็มของเกลือเนี่ยมันไม่ชอบเลยนะครับเนี่ย เนี่ยฉีดไปเลยใต้โคนกระถางเนี่ย รับรองเลยว่ามันหนีกันกระเจิงนะครับ เนี่ยฉีดใส่เลยเดี๋ยวมันก็ช็อกนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ย นี่เห็นไหม โดนน้ำเกลือไปเดี๋ยวก็ตายนะครับพวกเนี้ย ก็บทสรุปเลยนะครับมันมากับดินที่เราปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็น ดินอะไรดินใบก้ามปูดินขุยไผ่อย่างเงี้ยมันมาหมดเลยนะทุกคน สิ่งที่เราทำได้ก็คือป้องกันแล้วก็กำจัดนะครับ เนี่ย ฉีดให้ทั่วๆเลย ฉีดพ่นเสร็จแล้วก็ย้ายกลับเข้ามาไว้ในโรงเรือนเหมือนเดิมนะเพราะว่าถ้าเราเอาไว้ข้างนอกไม่ได้นะเพราะว่า มันเริ่มเหี่ยวนะครับเพราะว่าบอนพวกนี้เคยเลี้ยงในตู้อบนะครับ แล้วก็จะมาบอกด้วยว่าทำไมหอยทากเจดีมันถึงเยอะเยอะเพราะว่าในอุณหภูมิในตู้อบอ่ะเป็นอุณหภูมิที่เหมาะแต่การ เจริญพันธุ์ของพวกเขานะครับผมสิ่งที่เราป้องกันได้ก็คือใช้เปลือกไข่กับเกลือผสมน้ำฉีดพ่นเท่านั้นนะครับผมรับรองเลยว่าถ้ามันกลับมาอีกก็ใช้ เกลือผสมน้ำฉีดพ่นนะครับเพื่อที่จะลดปัญหาได้นะสำหรับวันนี้ใครมี คำถามอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ การบำรุงการดูแลการรักษาการเลี้ยงบอนสีให้ใบใหญ่อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกคนนะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาคลิปเอาเทคนิคอะไรมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย